ให้มันแดงได้แล้ว
นี่เรามาดูสัตว์แปลกกันนะครับ เดี๋ยวไปดูตรงไหนก่อนเนี่ยอันนี้ครับ งูฮอนดูรัสนะครับ โอ้งูฮอนดูรัส
ตั้ง โอ้โห
เป็นแดงดำนะครับ อันนี้ก็เหยี่ยวครับโอ้โหเราเคยเห็นที่เป็น รูปปั้นมาก่อน แต่นี้ของจริงครับ เดี๋ยวนะ
เอาปลาด้วย
ตัวนี้พญากระรอกเหลืองนะครับ ตัวมันอยู่ไหนเนี่ยนี่ตัวมันอยู่นี่เนี่ยเห็นไหมหัวเห็นหัวจิ๊ดๆเนี่ย เฮ้ยหวัดดีเพื่อนเห็นไหม นี่ แต่เราอันนี้ก็ ปลาปลอดนะครับ
ปลาปลอด
โอ้ยนี่ เฮ้ยมันมีครีบอะไรด้วยน่ะ น่ะเห็นปะ
ที่ผสมพันธุ์
หรือไอ้ อวัยวะเพศมัน หรือจูมันนั่นเองนะ
ปลาปลอด
ปลางวงช้าง เฮ้ยงูงวงช้าง งูงวงช้างมันอยู่ในนี้นะครับ
ทำไมมีปลาดุกอยู่ด้วยกันนะ
เป็นเพื่อนกัน มันเป็นเพื่อนกันไง ก็นกเขาขับ
ตอนนี้ไม่แผ่ให้ดูว่า อันนี้ดูนกพิราบ
นกพิราบหางแพนดูนะครับ
สวยอุ้ยสวยมากเลย
กระป๊อกกระป๊อกกระป๊อก นี่
ถ่ายทุกช็อตดี
เท่มาก ก็ถ่ายทุกช็อตไง อันนี้จระเข้ไม่มีหางนะครับ อาจจะเป็น ผิดรูปแบบในตอนที่มันเกิดมาแต่ก็โอเคครับเป็นอะไรที่แปลก
เป็นพันธุ์ของเขาบ้าง
ไม่ใช่เหมือนหมาพันหางกุด อันนี้แมงมุม น้ำเงินนะครับ
ต้อยน่ารักอ่ะ
ถุงอยู่นะ แล้วก็อันนี้ครับ งูคือ
เหลือง
งูเหลือมเผือกทอง นะครับงูเหลือมเผือกทองนะครับ มันล้อมมันนอนหลับอยู่หรือเปล่าแต่ตามันกลมครับ วงย่อยกิ้งกา อันนี้วงย่อยกิ้งกา เดี๋ยวเขียนไว้ วงย่อยกิ้งกา อันนี้อะไรนะกิ้งก่าซาวาน่านี่ครับ
นี่เบลสเน็กนี่
โอ้ตัวใหญ่เลยครับกินอะไรเข้าไปเนี่ย กิ้งก่าซาวาน่า
หุยลอกกำลังลอกด้วย ตาแดงมันก็ลูกกระปุก
อันนี้ปลาหรืองูไม่รู้ครับ เดี๋ยวแสงมันนี่น่าจะปิดแสงได้นะ อันนี้ก็
นี่ถ่ายแมงมุมตัวเล็ก
งูหลามป่าครับ โอ้ ไม่อยากสบตามเลยครับ โอ้โหถ้าเจอในป่านี่ยังไงเนี่ยคือขนลุกเลย อันนี้ตัวอะไรเอ่ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
จระเข้แคะไง
อันนี้ปลาเอทิโอคิปัส เนี่ย โอ้
อ้วนตัวนี้มันตัวเดียวหรือสองตัว
อันนี้ก็งูครับ ลอกคราบ นี่แต่นี้กระรอกดิน แพรรี่ล็อกแพรรี่ด็อกดูมันกำลังนอนหลับอยู่เลย
ถ่ายตัวนี้ยังเนี่ยนอนแผนเดียวเนี่ย
<laughs> ดูนี่ฟันกระต่ายมันด้วยเนี่ย คลิปเอ็นมังเนี่ย กำลังนอนสบายใจเฉิบนะครับ อันนี้หนูจิงโจ้ นี่อันนี้มันนอนอยู่ หางมันยาวมากเลย ก็อีกัวน่าครับสามสหาย นะ
บันไดลิงเนี่ยขายดีนะ อันนี้อะไรเนี่ย ตุ๊กแกอะไร
ตุ๊กแก
อะไรดอดะอะไรคออะไรดาวดาว
ตุ๊กแกคอยาวอะไรเนี่ย
ดอยะ
ดูนั่น เป็นรอยตะปุ่มตะป่ำด้วย อันนี้ตัวพังพรนะครับเนี่ย ที่มันสู้กับงูอ่ะสวัสดีครับเพื่อน ไปไหนไปไหน
หิวหิวอะไรน่ะหมดปลาแล้วนะ
อันนี้ก็ นกพิราบเจ็ดสีนะครับ ชาปีไน เจ็ดสีเนี่ยดูที่ปีกมันเหมือนสีรุ้งเลยครับเนี่ย โอ้สวยมากอ่ะ หายากจริงครับตัวนี้ เนี่ยนะ อันนี้ก็ที่รูปมัน
ไอ้ตัวนี้
นี้ก็
อันนี้เหมือนปลาบู
จะเหมือน
ทอง
จิงโจ้น้ำ เห็นไหมมันอยู่ในนี่ด้วย
นี่ปลาบูทองนะครับ
อันนี้ครับ
นางเอื้อยนางอ้าย
ใช่ครับเอ้ยน้องอ้ายปลาบูทอง
เธอไปถ่ายหมูนู่นก่อนหมูไม่มีอะไรหน่อยนะไม่มี
แล้วก็อันนี้อะไรครับ หมูแคะหรือเปล่านี่หรืออะไรเนี่ย เขาไม่มี ป้ายกำกับบอก นอนหลับกันอยู่ครับ อันนี้ก็นกลำแพนอีกรอบ
อ้วนปลาไหลสี่ขาโผล่หน้าออกมาแล้ว
นี่ปลาไหลสี่ขา
แต่ไม่เห็นขาเห็นแต่หัว
เราสังเกตดูที่คีบมันนะครับ ที่คีบมันจะเป็นขา มีคีบหน้าคีบหลัง ตัวนี้ เต่าอะไรเนี่ย snake necked เต่าคองู เนี่ยครับ คอมันยาวไง คอมันเลยเหมือนงู อ๋อ ดูนั่น เนี่ยอย่างเงี้ยถ่ายไปได้นานๆเลยฮะ แสงเขามันมีจำกัดนี่ถ่ายโชว์อีกรอบดูดิ เหมือนมันมีเขาเลยอย่างเงี้ย
อยู่แต่ในน้ำลำคอที่ยาวสามารถฉกเหยื่อไก่ได้
อันนี้ตุ๊กแกสองหัวครับ เนี่ยครับ
ไม่ใช่นกสองหัวนะครับ
นี่ ก็คือ
<laughs> นกสองหัวคบไม่ได้นะครับ
มันอยู่ท้าย ทั้งท้ายทั้งหัวเลย อันนี้
ก็ปรากฏมันก็มีคี
ปลากดดำนะครับ แต่นี้ลองสังเกตดูไอ้ที่
บ
ขาวๆตรงนั้นอ่ะ ไม่ใช่หนวดมันนะครับ
เงี้ยงมันเงี้ยง
เงี้ยเงิน
เหมือนเหล็กแหลมเลยเหล็ก
ถ้าเราถืออยู่แล้วมันหล่นใส่หลังเท้านี่โอ้โหปวดแน่ๆ อันนี้เหยี่ยวแดงครับ ปกติเราก็จะเห็นในที่ กระป๋องนมนะครับ นมจืดตาเหยี่ยวฟาคอน อันนี้เราได้เห็นจริงๆนะ
อ้วนถ้าเธอออกมาตรงนี้เธอจะเห็นอะไรเยอะแยะ
อันนี้ก็ อีกัวน่าครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่มาก นี่ ขานมาเนี่ยตะปบเราได้เลยครับ กิ้งก่าจระเข้นะครับ ดูครับ ตามันมีขอบสีส้มเลยครับเนี่ยเหมือน เป็น monster ของจริง
อ้วนหมาน้ำเผือก เขาไม่เขียนว่าม้าน้ำ
อันนี้ทำครีบสวยมากดูเวลามันว่าย อันนี้ปลาอะไรไม่ทราบครับ ป้ายหลุด
นัก
อันนี้ปลา เขาเขียนว่าปลาทรายครับ ปลาทรายนะ แต่ก็คือมันจะเป็นพันธุ์จิ้งเหลนนะ เนี่ยมันหมกอยู่ในทรายเนี่ยครับ หมดไปละ โอ้อันนี้ค้างคาวแม่ลูกไก่ ดูนะ นู่น พันยักษ์เลยนั่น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  โอ้โห เนี่ยครับ มันก็นี่ อันนี้กล้วยครับค้างคาวต้องกินกล้วย นี่ครับอันนี้อะไร นกกระจอกเทศเผือกครับ โอ้โห ดูขนมันเด้ สวัสดีครับสบายดีไหม อย่าจิกกูนะ เย่เย่ อันนี้ก็นกยุงครับ นกยุงแล้วก็ไก่
ไก่งวงขาว
นี่แต่นี้แมวไม่มีขน แมวไม่มีขนเนี่ย อันนี้เป็นสายพันธุ์มันนะครับไม่ใช่ว่าแมวขี้เลื้อนอะไร โอ้ยแต่ดูเต่านี่ครับเต่าไดโนเสาร์ เต่าไดโนเสาร์ล้านปีครับ
กดตรงที่อ่ะ
นี่ครับ เต่าไดโนเสาร์โอ้โห สงสัยแบบว่าที่มัน เป็นที่ รอดตายมาได้ครับจากดึกดำบรรพ์ อันนี้ <laughs> หมาเท่ครับ หมาไม่มีขนแต่เนี่ยเอ๊ะสวัสดีครับ เอ้ยว่าไงเพื่อน จะไงเพื่อนสวัสดี เอ๊ะเท่มาก เราอาจจะเรียกมันว่าหมาพันพังก็ได้ครับหมาแนวพัง อันนี้ก็ ปลาฉลามปากเป็ดนะครับ ปลาฉลามปากเป็ด อันนี้ก็เต่ามีหางครับ ก็จะเหมือนไอ้สายพันธุ์ตัวใหญ่นะครับ แต่นี้หนอนหุย โอ้หนอนครับยี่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  ขนขวัญอ่อนอย่าดูนะครับ เราเคยเห็นแต่ปลาไหลไฟฟ้าครับอันนี้ปลาดุกไฟฟ้าครับ แต่เราไม่สามารถลองได้นะครับว่ามันมีไฟฟ้าเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเป็นหมันนะครับ อันนี้อะไร เอ้ยดูจมูกมันนี่เหมือนปลาพยูนเลยอะ แต่นี่มันเป็นเต่านะครับ เต่าหรือตะภาพเนี่ย สวยมากนะ พวกหนูแฮมสเตอร์ครับ นี่ครับเยอะเลย
นู่นกำลังคลอดออกมา
เอ๊ สวัสดีครับ อันนี้ก็กระต่าย จะกระต่ายใหญ่ที่สุดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยมันกินน้ำเฮลบูบอยด้วย เขาว่าเป็นนกยุงอินเดียนะครับเนี่ย นกยุงอินเดีย แต่ในโซนนี้จะเป็นซากฟอสซิลนะครับ ดูครับ ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบ อันนี้จะอะไรเนี่ย โอ้ อันนี้คือเขาสตาร์ฟเอาไว้นะครับ อันนี้ก็คือก็เป็นของจริง
ปลาช่อนอเมซอนนะ
อันนี้เต่าอะไรเนี่ย เต่ากระดองไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็คือมันก็มีลักษณะส่วนเด่นครับ โอ้อันนี้เต่าใหญ่มาก ดูครับ ใหญ่มากๆอันนี้ไก่ก็เขาสตาร์ฟไว้ อันนี้ปลากระเบนครับ ปลากระเบนหางอ้วน
เอ็มดูปลาไอ้นี่นะ
ว่าไงเพื่อน <laughs> เฮฟวี่ดีว่ะ จุกรูจุกรู เหมือนหมาในด้วยนะ หมาทรงโมฮอค อันนี้ตัวนี้จระเข้เผือกครับ โอ้ยมันอ้าปากด้วย
ทำไมต้องเอาตังเหรียญลงอ่ะ
โอ้ ย
เอาอ้วน
โยนบ้างดิ
โยนทำไม
แล้วอธิษฐานว่าขอให้ถูกหวย
เขา
นะครับ
ทำไมเขาต้องโยนตังค์ไม่เข้าใจ
ที่มันเป็นเผือกเพราะว่า เม็ดอะไรนะเซลล์เม็ดเลือดสีมัน มีความผิดปกติแต่ด้วยความผิดปกติ
เออให้โยนทำไมไม่เข้าใจอ่ะ
แต่เมื่อความผิดปกติก็จะกลายเป็น ความพิเศษขึ้นมานะครับ โอ้อันนี้เต่าครับ
โยนลงไปแล้วได้เงินได้ทองอะไรเงี้ยเหรอ
โยนดิ
9 บาทเขาจะได้9 5
เสียงอะไรอะ ตกใจเลย นี่ครับเต่าใหญ่
ให้โชว์เหรอโยนโชว์เหรอ
ไม่ต้องโยนโอ้ย แล้ว เธอก็อธิษฐานไปสิ นี้ปลาช่อนอเมซอนนะครับ เราไม่ต้องไปถึงอเมซอน เราก็ได้เห็นนะครับ ปลาปากมันเหมือนในจระเข้ครับ แล้วก็หมดแล้วนะครับโอ้โหวันนี้ก็ ดีมากเรามาได้เห็นสัตว์แปลกๆที่ไม่เคยเห็นนะแล้วก็คือค่าผ่านประตู50 บาทครับลดราคาสุดๆโอเค